ความเจ็บปวดที่ทำให้เราอ่อนโยนขึ้น บางครั้งชีวิตคนเราก็ไม่ได้ง่ายเลยนะ เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ความผิดหวัง และความสูญเสีย บางสิ่งที่เราเคยทำผิดพลาด เราพลาดโอกาส เราเสียใจ และบางทีความเจ็บปวดเหล่านั้น ก็ทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองอ่อนแอมากขึ้น แต่รู้ไหม ความเจ็บปวดไม่ได้มาเพื่อทำร้ายเราเพียงอย่างเดียว แต่มาสอนให้เรารู้จักการเปลี่ยนแปลง สอนให้เรารู้จักความอ่อนโยนมากขึ้น ให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น เข้าใจคนอื่นมากขึ้น และเห็นคุณค่าของทุกๆช่วงเวลาที่ผ่านเข้ามา ทุกครั้งที่เราเจ็บปวด ทุกครั้งที่เราสูญเสีย ถ้าหัวใจของเราเรียนรู้ที่จะเปิดรับความอ่อนโยน แม้เราจะยังรู้สึกเจ็บ แต่เราก็เริ่มเข้าใจ และเห็นคุณค่าของชีวิตนี้ ว่าไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แต่หัวใจของเราก็สามารถอ่อนโยน และแข็งแรงไปพร้อมกันได้ ความเจ็บปวด เป็นบทเรียน และเป็นครูที่ดีที่สุดของเรา มันเตือนให้เราใส่ใจตัวเอง ใส่ใจความรู้สึกของคนรอบตัว และแม้บางวันที่เราจะร้องไห้ เราจะเจ็บปวดแค่ไหน แต่เมื่อมองย้อนกลับไป เราจะเห็นว่าทุกเรื่องราว ทุกบทเรียน มันทำให้เรากลายเป็นคนที่อ่อนโยน และเข้มแข็งขึ้นจริงๆ เธออย่ากลัวความเจ็บปวดนะ อย่ากลัวความผิดพลาด เพราะทุกความเจ็บปวด ทุกหยดน้ำตา ทุกการสูญเสีย มันกำลังสร้างเราให้เป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่า ที่อ่อนโยนขึ้น และพร้อมที่จะรักตัวเองมากขึ้น วันนี้ขอให้เธอได้หยุดพัก ให้หัวใจของเธอได้เยียวยา และให้ทุกความเจ็บปวดที่ผ่านมา กลายเป็นพลังที่ทำให้เธอเข้มแข็งขึ้น พร้อมที่จะรักตัวเอง และรักผู้อื่นอย่างอ่อนโยนมากขึ้นกว่าเคย
Sweet Thinks Daily จากไข่หวานถึงคุณ ที่นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับหัวใจที่อ่อนล้าของเธอนะ